สวัสดีครับทุกคน ผมโจ้หนึ่งในฝ่ายลงจาก TwinMonkeys นะครับ ทุกคนครับ คราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องการสร้างจุดเช็คอินบน Facebook กันใช่ไหมครับ คราวนี้เราจะพูดอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันครับ นั่นคือการปักหมุดบน Google Map การปักหมุดบน Google Map เนี่ยมันสำคัญยังไงครับสำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณแบบเปิดร้านหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการสักอย่างหนึ่งอ่ะ แล้วคุณอยากให้ลูกค้าคุณเนี่ยเข้ามาใช้บริการคุณมาหาคุณที่หน้าร้านเนี่ย การปักหมุดเนี่ยจะช่วยคุณได้เยอะมากครับ มันทำให้ลูกค้าเนี่ยหาคุณเจอครับผม เพราะว่าเดี๋ยวนี้ใครไปไหนมาไหนไม่ถูกเนี่ยก็ search ใน Google Map แล้วก็ขับตาม map ครับ แค่นี้ครับก็ไปถึงจุดหมายได้แล้วครับผม และการปักหมุดเนี่ยมันก็ง่ายครับ มันไม่ได้ยากอะไรเลยครับทำตามผมได้เลยครับ ง่ายๆ เริ่มต้นเราเข้ามาที่ Google Map ก่อนนะครับผม พอเข้ามาแล้วจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ มาดูที่มุมบนขวาครับ เห็นไหมครับ อันเนี้ยพอกดเข้าไปปุ๊บ มันจะเป็น Account ของผมใช่ไหมครับ เพราะว่าผมเนี่ยล็อกอินมาแล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนที่ยังไม่ล็อกอินนะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้บางทีอาจจะกลายเป็นขีดสามขีด แล้วมันอาจจะอยู่ตรงมุมบนซ้ายนะครับ ก็ลองกดเข้าไปครับ เสร็จแล้วให้กดคำว่าเพิ่มสถานที่ที่ขาดไปครับ ก็เป็นการปักหมุดเนี่ยแหละครับ อ่ะก็เพิ่มชื่อเข้าไปครับ อย่างเช่น ผมจะชื่อร้านผมนะครับ หอมนาน สะดวกซัก ปุ๊บ ใส่เสร็จแล้วปุ๊บก็กดเพิ่มหมวดหมู่ครับ เลือกหมวดหมู่ของเรา อย่างของผมเป็นร้านซักผ้า ฮะ ฮะ ไม่มีว่ะ ทำนะ ซัก อ่ะ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญครับ ตำแหน่งตรงนี้แหละครับ กดเพิ่มที่อยู่ครับ เราก็ใส่ที่อยู่เข้าไปนะครับ ที่อยู่ อืม ผมเอามั่วๆนะครับ สอง สาม สี่ อ่ะ เอาที่อยู่นี้ครับ แล้วก็ขอเปลี่ยนชื่อนิดนึงครับ เพราะว่าพอดี เดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับชื่อร้านผม เอาเป็น รวย รวย รวยนะครับ ด้านล่างมันจะให้เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ เวลาทำการเว็บไซต์วันที่เปิดนะครับ เราสามารถเพิ่มเวลาทำการได้ครับ ก็อย่างของผมเนี่ยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็เลือกทุกวันไปครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วเราสามารถเพิ่มรูปภาพตรงนี้ก็ยังได้นะครับ เข้าไปในคลังรูปภาพ แล้วก็ เพิ่มเข้าไปครับ เอาผมเพิ่มภาพมั่วนะ โอเค เสร็จแล้วกดเสร็จครับ ใส่รายละเอียดให้ครบครับ เบอร์ติดต่อเนี่ย อย่างถ้าเกิดผมเป็นเจ้าของร้านเนี่ย ผมก็จะใส่เบอร์ของผมเข้าไปครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีเว็บไซต์ก็ใส่เว็บไซต์เข้าไปได้ครับ เพิ่มวันเปิดทำการอันนี้ วันที่เราเปิดร้านนะครับ เปิดกิจการ ผมไม่ใส่แล้วกันนะครับ ก็ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วเรากด ตรงนี้ครับ ด้านบนขวา เรียบร้อยครับ ง่ายๆครับ แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าการปักหมุดบน Google Map เนี่ยมันใช้เวลาเหมือนกันนะครับ มันไม่ใช่ว่าแบบ ปักวันนี้แล้วมันจะขึ้นเลย อย่างของผมเนี่ยล่าสุดที่ผมปักหมุดร้านของผมเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ สาม วันครับ ถึงจะขึ้นใน Google Map แล้วก็เสิร์ชหาเจอ ถ้าเกิดว่าใครที่ปักไปแล้วแล้วมันไม่ขึ้นใน Google Map เนี่ยก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตกใจนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วสักประมาณวัน สอง วัน สาม วันมันไม่รู้แต่แล้วแต่ช่วงเวลามั้ง มันก็จะขึ้นให้ครับผม ง่ายๆครับ แค่นี้ครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.